อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้หลวงพ่อเงินทิมนิยมบีนะครับผม ดูชัดนะ ก็คาบเบ้านะครับผม กับดินเบ้านะ ก็คือว่า นานๆนะครับผมได้พบเจอ องค์นี้ก็คือว่า <coughs> คลาสสิกนะครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ตาเป็นหมวกแก๊ปนะครับโอ้โหลึกมากๆเลยนะครับคม จมูก คม ชัดเปล่านะชัดนะ ไฟ นะฮะ โอ้โหเดิมๆนะครับผม ครับตาของท่านจะคมและลึกมากเลยนะครับผม ดูชัดเปล่าเนี่ยชัดไหม อ่านะครับ ครับก็ เม็ดเดือดนะครับผม โลหะที่อ่ะหล่อมานะครับผม ก็เกิด ร่องรอยธรรมชาตินะครับผมดูเม็ดกรวดเม็ดเกินนะครับผมเนี่ย ดูริ้วจีวรความคมชัดนะครับผม องค์นี้พิเศษนะครับผมคือคาบเบ้าคาบดินเบ้านะครับผม ที่ติดทุกซอกทุกมุมแบบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ นะฮะ ริ้วจีวรจีวรจะมีความคมชัดนะครับลึกนะฮะ องค์พระก็ส่องดูดีๆก็อาจจะมีร่องรอยตาข่ายมุ้งหรือรากผักชีนะครับผม โอ้โหองค์นี้ก็ ร่องรอยนะครับผม เป็นพระที่ เกเยอะมากนะครับผม จะหาแท้สักองค์ยังยากนะครับ แต่ว่าไม่เกินความสามารถนะครับผม ก็หลุดมาตามบ้านนอกคอกนาอย่างพวกเราเนี่ยครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายดำๆนะครับเป็นรูพุน เนี่ยเม็ดเกินนะฮะ องค์นี้ก็ คางของเขาจะลึกคมนะครับผม ตานี่ลึกมากนะฮะ ลึกจริงๆชัดไหม นะ คม ตามซอกคอนะครับโอ้โหลึก ที่เห็นดำๆนี่ก็เป็นคราบเบ้านะครับผม อ่าคราบเบ้าก็จะโชคดีหน่อยจะติดอ่าเหลืองๆตามซอกนะฮะ ปนผสมกับดำนะครับผม ก็ถือว่า องค์นี้ก็ถือว่าไม่ถูกการล้างนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับผม ดูเม็ดเม็ดเกินนะครับผม พระหล่อนะครับผมอย่าไปเอาตำหนิตรงเป๊ะนะครับผม เอาร่องรอยธรรมชาตินะฮะ เอาเนื้อหาความเก่านะครับผม เข้ามาช่วยนะครับผม ก็ บางครั้งนะครับผม พระแท้นะครับแต่ว่าเขาตัดช่อทีหลังก็มีนะครับผม เพราะว่า สมัยก่อนเขาได้เป็นช่อนะฮะแล้วเขาไม่ได้ตัดนะครับผม นะ พระบางอย่างนะครับผม พระบางอย่างนี่มันอยู่กับมือใครจริงๆนะครับ อยู่กับมือคนรวยก็กลายเป็นพระแท้นะครับผม อยู่กับชาวบ้านอย่างพวกเรานะครับก็กลายเป็นพระเก๊ เนี่ยโอ้คราบดินเบ้านะครับผมเหลืองตึกเลยนะครับผมเนี่ย ที่ผมให้ส่องก็คือดู ธรรมชาตินะครับผมของโลหะ แล้วก็ดู รอย รูเข็มนะครับผมที่เกิดจากการหล่อ ที่เขา เข้าหุ่นเทียนโดยมี ดินเบ้านะครับผมเข้าไป ทานะครับผม ตรงรอยนะเนี่ยเม็ดเกิน อ่ะชัดเจนนะครับเม็ดเกินนะรูทุน อ่ะเม็ดเกินนะครับผม ถ้าเจอเราเจอลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เราดูง่ายนะครับผม เราเนี่ยดินเบ้า ฝังแน่นปักเลยนะครับผม โอ้โหตรงนี้โอ้โหดูครับ ตรงนี้ก็จะอ่า ยังพอมีอ่าหลุมมีบ่ออยู่เม็ด รอย เกิดจาก การหล่อโบราณโอ้นี่คือว่าการปั้นหุ่นเทียนได้สวยมากนะครับผม การเก็บรายละเอียดได้สวยมากแทบจะไม่เห็นตะเข็บข้างเลยนะครับ เนี่ย ที่ดำๆนี่เป็นคราบเบ้านะครับผมทำให้พระ ดูง่ายนะครับผมอ่าดูตรง ไหล่ท่านนะครับผมจะมีรอยยุบ ก็เกิดจากการหล่อ การเดือดของโลหะนะครับผม ที่เขาเข้าไปไม่ติดนะครับผมไม่ติดชัดหมด ชัดเจนนะครับผม ก็ เป็นพระรูปหล่อที่เป็นพระในฝันนะฮะ เบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับผม ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีพุทธานุภาพสูงนะครับผม ก็ หลายคนต่างเสาะแสวงหากัน คนที่เขาดูเป็นนะครับผมก็จะได้เปรียบนะครับนี่คือการหล่อตัดช่อนะครับผมนะ หล่อตัดช่อ ก็ส่องดูดีๆก็จะมีตาข่ายมุ้งนะครับผม ขึ้นพวกองค์พระนะครับผม ขยายเยอะไปปะ โอเคอ่ะ ดูคางความลึกของคางนะครับผม ชัดไหม อ่านะฮะ โอ้โหลึกมากๆนะครับผมลึกจริงๆนะครับ เขาบอกว่าคางลึกๆนะครับแท้นักแท้หนานะครับผม คางลึกๆจีวรคมๆนะครับผม แต่สำหรับพวกเรานะครับผม ก็ อยู่กับพวกเราก็อย่าคิดไปขายให้เซียนนะครับผม ระวังนะครับก็สวดเก๊นะครับ แต่ว่าเราเอาไว้ใช้พุทธคุณของเรานะครับผม ตามกำลังความรู้ความสามารถของเรานะครับผม คือว่า เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิตนะครับผม ก็หลวงพ่อเงินก็ ขึ้นชื่อว่ามีพุทธานุภาพ เป็นรูปหล่อเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับผม ก็ เอเยอะมากนะครับผม เอเยอะ แต่กว่า คือว่าโชคดีนะครับผมได้เอาความรู้ความคลาสสิกของ เหรียญหล่อเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอันนี้คือหลวงพ่อเงินทิมนิยมบีนะครับผม ก็ศึกษาหาความรู้ และเราก็จะเจอพระแท้โดยที่ราคาจับต้องได้นะครับผม พวกเราไม่ต้องไปซื้อหลักแสนหลักล้านหลักหมื่นนะครับ อยู่ที่จังหวะและโอกาสหลักร้อยหลักพันก็ซื้อได้นะฮะ วันนี้ก็ หมีเชียงใหม่นะครับผมก็ได้เอา ความคลาสสิกความสวยงามนะครับผม มาแบ่งปันความรู้กันนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผมก็จะพยายามหาหาพระเช่าพระนะครับผม ตามกำลังความสามารถนะครับผมพอที่จะ มีกำลังทรัพย์พอเช่าหาได้แล้วก็เอามารีวิวนะครับผม ให้กับ พวกเรานะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ครับสวัสดีครับ